แฮ่โชว์ที่สองนะครับ เมื่อกี้ ลิเวอร์พูลไปแล้ว คราวนี้ช็อตเด็ดอื่นๆในบอลอังกฤษมีอะไร แชมป์จัดไป ใครแตะบอลไม่ค่อยเก่งโชว์นี้น่าจะเป็นกำลังใจครับ เริ่มจากหมาป่าเรด้ารวน วูฟส์ครับเจ้าบ้านเสื้อเหลือง ซัดไกล โอ้ ไปไกลๆเลย อ่ะดูราอู หู นี่ นี่ไงฮะเหตุผลที่ไม่ควรคุยโทรศัพท์มือถือในสนามบอลไม่ควรจะจิ้มจิ้มอันตรายมันมาจากทุกแห่งหนนะจ๊ะ เนี่ยครับเรดาร์รวน ไม่รู้โกอยู่ไหนอ้าวหรือว่าเป็นคนดีฮะทำไมทำไมยิงอย่างนี้อ๋อผมผมกลัวตะข่ายเจ็บครับ แหม่ วันนี้ใครเป็นโกนี่โชคดีจริงๆไม่มีลูกอะไรยิงเข้ากรอบเลย เน้นเน้นเกินเกิน ผมว่าพี่ติ๊กชิโร่แต่งเพลงจากเกมนี้ได้นะฮะรักนกไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจบเกม ศูนย์ศูนย์ อ่ะต่อมาครับทีมนี่ชื่อใหญ่แต่ตอนนี้ฟอร์มเล็กนิดเดียวอ่ะสุดท้ายก็ยังดีฮะอาร์เซนอลจัดไปคว้าชัยในบ้าน หนึ่งศูนย์ ขยับขยับขยับมาอยู่ที่เก้า นัดนี้เป็นโชว์สัตว์ปีกครับเชฟฟิลด์เจอนอริชและดูบินสวยๆ โอ้โห บิลลี่ชาร์ปครับบินโฉบโคกยังกะอินซีเชฟฟิลด์ชนะนอริชไป หนึ่งศูนย์ พุ่งขึ้นมาอยู่อันดับ หก นะฮะนี่คืออันดับที่หลายคนวอนกันเหลือเกินตอนนี้เชฟฟิลด์นะผมแอบเชียร์อยู่นะครับเพราะอย่างที่บอกครับหนึ่งโชว์ที่ผมประทับใจและก็ซึ้งใจที่สุดดูทางขวาทางขวามุมบนนะครับบิลลี่ชาร์ปผมเคยทำเรื่องของผู้ชายคนนี้นะฮะอยากรู้ว่าซึ้งแค่ไหนไปดูได้ประตูจากสวรรค์ แล้วฟุตบอลมันไม่ได้มีดีแค่ตัวปั้นเกมใส่พานหรือคนยิงประตูนี่ดูโกของเซาท์แฮมป์ตันอเล็กซ์แมคคาร์ธีโดนล่อจดจอเซฟสองคว้าสามโอ้โห นี่ขนาดจุดโทษยังเซฟเต็มๆครับผมชอบเขามากจริงๆนะครับแหม่แต่สุดท้ายเซฟทีมไม่ไหวครับโดนนิวคาสเซิลบุกมาชนะ หนึ่งศูนย์ ไม่เป็นไรครับผมให้กำลังใจโกไม่ต้องเอาลูกที่เขาเสียประตูนี่ชื่นชมชื่นชมอเล็กซ์แมคคาร์ธีเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับที่เป็นโก อินซีพาเลสได้จอร์แดนอายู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 นี่กองหน้ากาหน้าครับพาเลสจิกวัตฟอร์ด หนึ่งศูนย์ และมาถึงพี่ชายของผมครับโจเซ่มูรินโญ่
Chapai.
ผมชอบเขามากนะชอบในความตรงเพราะว่าคือมีคนพูดนะครับว่าสมัยที่เขาเป็นนักเตะหลายคนอาจจะบอกอ้าวมูรินโญ่เคยเตะบอลด้วยเหรอเคยนะครับแต่เอาดีไม่ค่อยได้เท่าไหร่เล่นบอลอาชีพไม่ถึงสิบปีนะครับแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมเคยมาบอกว่าโอ้โห มูนี่น่ารำคาญขี้บ่นแล้วก็ขี้เกียจมากๆ ก็มีคนเนี่ยผมบอกนักข่าวเมืองนอกก็กล้ามีคนบอกว่าเฮ้ยมูรินโญ่มีคนพูดแบบนี้เกี่ยวกับยูจริงไหมมูรินโญ่ก็บอกว่าจริงนะครับแล้วก็นักข่าวก็ถามต่อครับว่าตอนนี้คุณเป็นโค้ชเนี่ยถ้าเกิดคุณมีนักนักเตะแบบที่เป็นคุณตอนเป็นหนุ่มๆเนี่ยจะเอาไงมูรินโญ่ก็ตอบนะครับว่าผมจะไม่ใช้งานเขาไอ้คนแบบนี้ผมจะไม่มีทางส่งลงสนามง่ายๆแน่นอน นักข่าวถามต่อบอกว่าอ้าวแล้วจะขายเลยไหมถ้ามันแย่ขายได้ไหมแต่มูรินโญ่ครับไม่เคยตอบอะไรฟลอฟลอพื้นๆอยู่แล้วขายเหรอไม่ขาย ผมให้ฟรีไปเลยคนอย่างเงี้ยเอามาทำไมถ่วงประเทศ และเดี๋ยวดูให้ดีนะครับหลังจากจบเกมนี้พี่แกหาเรื่องอีกแล้วนะฮะสเปอร์ของมูรินโญ่ในชุดขาวบุกไปเยือนเบอร์ลี่เจอเบอร์ลี่ล่อก่อนด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ก็ยังโชคดีนะได้จุดโทษนะครับแล้วก็เป็นเดเล่อาลีสเปอร์ครับบุกเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะอันดับในตารางของสเปอร์นี่อยู่อันดับแปดนะครับคือถ้าเกิดคุณไม่ติดหนึ่งในหกเนี่ยร่อแร่แน่ๆแล้วมูรินโญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจิตวิทยาที่เขากำลังจะเล่นนี่จะมีผลหรือเปล่าคือถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ตามประวัติศาสตร์มูรินโญ่เนี่ยมูรินโญ่จะคุมทีมแรกๆดีแต่หลังๆพี่แกจะไปด่าคนโน้นด่าคนนี้ออกสื่อจนสุดท้ายแล้วลูกทีมเหมือนกับไม่ได้ใจลูกทีมนะฮะซึ่งหลังจากเสมอเกมนี้มูรินโญ่ไม่มาแบบธรรมดาครับตินักเตะที่ทีมซื้อมาด้วยค่าตัวสูงที่สุดนั่นก็คือทางด้านของเอนดอมเบเล่นะฮะนี่คือกองกลางฝรั่งเศสนะครับมูรินโญ่ก็พูดกัดๆตามสไตล์ว่า ผมคาดหวังนะ ว่าจะเห็นคนบางคน ทุ่มเทเพื่อทีมมากกว่านี้ และไอ้คนคนนั้นเนี่ย จะได้รู้ ว่าตอนนี้คุณเล่นอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีก ไม่ได้เล่นหลังบ้าน ผม ไม่อยากจะไปนับไอ้เรื่องของชื่อเสียง หรือว่าค่าตัว แต่ผมไม่สามารถให้โอกาส ใครคนนั้น ลงเล่นได้ตลอดเพราะสุดท้ายคำว่าทีม มันสำคัญกว่าคนคนหนึ่ง ไม่รู้พูดถึงใครนะฮะ แต่หลายคนก็บอกพูดถึงคนนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่พูดนี้ กับคนที่เขาว่านั้น ตอนจบฤดูกาล ไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนกัน ส่วนพรุ่งนี้นะครับบิ๊กแมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเป็นเกมเดียวละครับ ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจะต้องเทกำลังใจไปให้แมนยูไนเต็ดปกติไม่ไม่ได้อยากจะเชียร์อะไรกันหรอก แต่ถ้าเกิดแมนยูชนะ ก็หมายความว่าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ยิ่งเร็ว เพราะว่าแมนซิเป็นอันดับสองนะฮะใครไม่อยากนอนดึกพรุ่งนี้ที่ Champs Channel จัดไปทุกช็อตเด็ด แดง หรือฟ้า พรุ่งนี้มาว่ากัน สวัสดีครับ